เบื้องต้นทำอะไรถือศีลห้า ทำในรูปแบบเวลาที่เหลือเจริญสติในชีวิตประจำวันไว้ ถ้าทำอย่างนี้ได้นะมรรคผลก็ไม่ไกลเกินไป ส่งกันบ้าน
เบอร์เบอร์หนึ่ง การภาวนาในช่วงหลัง โดยภาพรวมสมาธิทั้งสองแบบดีขึ้น ติดติดวิปัสสนูน้อยลง
อืม
เจริญปัญญาได้มากขึ้น จิตเป็นกลางมากขึ้น
อืม
ขอคำแนะนำเพื่อพัฒนาต่อไปด้วยครับ
มันรีบไม่ได้หรอกนะ ค่อยๆทำไปแล้วมันก็ค่อยพัฒนาไป อยากได้เร็วยิ่งช้า สังเกตจิตใจของเราไว้ให้เยอะๆจิตขณะนี้ถึงฐานหรือเปล่าเบอร์หนึ่ง ใช้พยักหน้าใช้ส่ายหน้าถึงไหมขณะนี้ หรือมองไม่เห็นไม่ชัด ไม่ถึง หรือว่าไม่ชัด ตรงนี้เห็นไหม มันทั้งไม่ถึงแล้วทั้งไม่ชัดด้วย นะ ตรงนี้ดูออกไหม ลืมการปฏิบัติไปก่อน ลืมหลวงพ่อด้วย หายใจเข้าพุทหายใจออกโธซิ ลืมทุกสิ่งทุกอย่างไป ไม่ต้องสังเกตมากนี่สังเกตเยอะไป สังเกตไหมจิตมันส่ายไปส่ายมาดูออกไหม เห็นนะ ไปฝึกอีก ไม่ได้ฝึกให้มันไม่ส่าย แต่จิตเป็นยังไงรู้ว่าเป็นอย่างนั้นไปนะ จิตยังไม่เข้าฐาน นะ มันยังไม่เข้ามา มันอยู่นอกๆตรงนี้พอเห็นไหม จิตมันไม่เข้ามา อยู่ข้างนอกแต่อย่าไปดึงให้เข้านะ ถ้าดึงให้เข้าจะแน่นๆไม่ถูกอีกเลย งั้นสมาธิเราต้องต้องถูกต้องหรือตั้งมั่น นะ ฝึก ตอนนี้สมาธิยังไม่ไม่พอนะมันยังไม่ตั้งเข้ามาไม่กลับเข้ามา คอยคอยหายใจไปรู้สึกไปหายใจไปรู้สึกไป แล้วรู้ทันว่าจิตอยู่ข้างนอกอะไม่ต้องไปแก้ นะหายใจไปรู้สึกไปเดี๋ยวมันกลับมาเองอะ เบอร์สอง
เบอร์สอง ฟัง ยูทูบ หลวงพ่อ ลงมือปฏิบัติตาม ตั้งใจรักษาศีลห้า รู้ทันสภาวะบ้าง โทสะแรง ฟุ้งซ่าน ระหว่างวันบริกรรมพุทโธสลับกับดูลมหายใจ บางครั้งเห็นการเกิดดับของสภาวะภายในอก
อืม
ทุกข์สั้นลงเข้าใจว่าขันธ์แยก
อืม อืม
ปัจจุบันขาดสมาธิ เริ่มเดินปัญญาได้หรือยังคะ
ตรงที่ขันธ์แยกนั่นนะมันเริ่มเดินปัญญาแล้วนะ ต่อไปมันก็แค่เห็นนะขันธ์แต่ละขันธ์นะมันตกอยู่ใต้ไตรลักษณ์เห็นเอาไม่ได้คิดเอา เบอร์สองทำมาได้ดีแล้ว นะ ดีนะคนขี้โมโหภาวนาง่าย นะเพราะอารมณ์มันแรงดูง่าย ตรงนี้หลงนะ ยิ้มหวาน สังเกตไหมเรายิ้มหวานแต่ใจเรายังมีส่วนที่แน่นๆอยู่ นะเนี่ยก็รู้อย่างนี้นะรู้ไปเรื่อยไม่ต้องแก้หรอกรู้ทันไปให้แน่นๆเพราะเราเกิดจากเราตื่นเต้นเราก็ได้ไปบังคับ นะ เดี๋ยวไปอยู่คนเดียวมันก็ไม่เป็นอย่างเนี้ยไม่แน่น ดีที่ทำอยู่ดีแล้วล่ะไปทำต่อไป เบอร์สาม
เบอร์สาม ปฏิบัติใช้หลักอานาปานสติ เวลาคิด จิตจะดึงกลับมาที่กาย แล้วแยกว่าสิ่งที่คิดเป็นกุศลหรืออกุศล
อืม
เป็นสัญญาหรือสังขาร
อืม
ระลึกเสมอว่าร่างกายไม่ใช่เรา แต่จิตก็ยังไม่ปล่อยวาง
อืม อืม
อุปสรรคในการปฏิบัติคือถีนมิทธะ
อืม
หนักไปทาง